มั่นคงปลอดภัย แอทโพลิแปดแปด โตมากับนักเตะตอนที่สี่ พาทุกท่านมาพบกับเด็กเส้นในตำนาน ผู้ถูกปรามาสและตั้งคำถามถึงฝีเท้าและความสามารถในการเล่นฟุตบอล ผู้ที่เติบโตท่ามกลางการห้อมล้อมด้วยนักฟุตบอลระดับตำนาน การมีคุณพ่อผู้ให้กำเนิดเป็นต้นไม้ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลอังกฤษ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับนักฟุตบอลธรรมดาทั่วไปที่จะเติบโตและออกมาเฉิดฉายสร้างความยิ่งใหญ่ให้เหนือกว่าผู้เป็นพ่อ แต่นั่นไม่ใช่เขาคนนั้นที่เราจะเล่าให้ท่านฟังในวันนี้ เพราะเขาคนนี้คือตำนานที่เหนือกว่าตำนานอย่างแท้จริง เขาคนนั้นคือ Frank Lampard กองกลางระดับตำนานหมายเลขแปดแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ Frank Lampard มีชื่อเต็มว่าแฟรงค์เจมส์แลมพาร์ด เกิดวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เกิดที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เติบโตในตระกูลนักฟุตบอล โดยพ่อของเขาคือ Frank Lampard ซีเนียร์ เป็นอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษ มีลุงของเขาเป็นแฮร์รี่ เรดแนปป์ และมีลูกพี่ลูกน้องอย่างเจมี่ เรดแนปป์ ที่เป็นอดีตนักเตะของเซาท์แฮมป์ตันเช่นเดียวกัน แลมพาร์ดเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยลงเล่นกับทีมเยาวชนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และสร้างผลงานได้ดีพอสมควร โดยเขายังเป็นลูกชายของ Frank Lampard ซีเนียร์ ผู้ช่วยคนสำคัญของแฮร์รี่ เรดแนปป์ กุนซือของเวสต์แฮมในขณะนั้น ซึ่งเป็นลุงของเขา และจุดนี้เองที่เป็นจุดเริ่มการถูก และจุดนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถูกสบประมาทและตั้งคำถามถึงความสามารถในการเล่นฟุตบอลของเขา หลังจากที่ได้ฟาร์มและเก็บเลเวลกับทีมเยาวชนมาหลายฤดูกาล ในฤดูกาลปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ แลมพาร์ดก็ได้รับสัญญาเป็นนักเตะอาชีพของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ได้ลงเล่นชุดใหญ่ โดยลงเล่นในทีมสำรองของสโมสรอื่น โดยได้ลงเล่นเพียงแค่สองนัด ทางสโมสรก็ได้ส่งให้สวอนซีซิตี้ไปใช้งานขัดเกลาปลุกปั้น จนแล้วจนรอดเขาก็ได้กลับมาเล่นให้กับทีมในฤดูกาลต่อมา แต่ก็โชคร้ายด้วยอาการบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าแตก ทำให้ต้องปิดเทอมยาวก่อนเพื่อนๆในทีม และในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เขากลับมาเล่นให้ทีมอีกครั้ง โดยยึดตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จ และลงเล่นทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด ทำได้ สี่ ประตู กลายเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งขวัญใจกองเชียร์ทีมหุ่นค้อน จากผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องกับเวสต์แฮม ทำให้เขามีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดเล็ก จนกระทั่งในปีต่อมา เขาเริ่มถูกจับตามองจากเหล่าบรรดากุนซือน้อยใหญ่ ปี สองพันหนึ่ง เชลซีก็เป็นทีมที่ได้รับลายเซ็นของแลมพาร์ด ภายใต้การคุมบังเหียนของกุนซืออ่อนภาษาอย่างเคลาดิโอ รานิเอรี่ แลมพาร์ดก็ได้เฉิดฉายบนฟอร์หญ้าอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งการมาของบอสใหญ่กุนซือ The Special Happy One ในปี สองพันสี่ ซึ่งมีการเสริมทัพด้วยเงินทุนมหาศาลที่ใช้ในการดูดสตาร์ดังเบอร์ใหญ่จากทีมต่างๆ แต่นั่นก็ไม่ได้เกิดความสั่นไหวใจเกเรต่อตำแหน่งนักเตะคนสำคัญของเขา เพราะหลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของการเป็นนักเตะ หลังจากนี้ในการสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการพาเชลซีคว้าแชมป์อย่างมากมาย ทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และยูฟ่าคัพ จากแลมพาร์ดย้ายออกจากเชลซี เขาก็ไปอยู่กับนิวยอร์กซิตี้ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา แต่ทว่ายังไม่ได้ทันได้ลงเล่นให้กับต้นสังกัดสักนัด ก็ถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ขอยืมตัวกลับเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทันที พร้อมกับได้ประกาศยุติการเล่นทีมชาติไป โดยทำสถิติติดทีมชาติทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหก นัด ยิงประตูได้ถึง ยี่สิบเก้า ลูก แลมพาร์ดลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครั้งแรกในนัดที่พบกับอาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม แต่ปรากฏว่าถูกใบเหลืองในนาทีที่ ยี่สิบสอง และถูกเปลี่ยนตัวออกเมื่อหมดครึ่งแรก แลมพาร์ดยังคงลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดที่สอง ในนัดพบกับเชลซีทีมเก่าของตัวเองที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม แต่ปรากฏว่าผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกใบแดงในนาทีที่ หกสิบหก จึงทำให้เชลซีขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงช่วงท้ายเกมในนาทีที่ แปดสิบห้า แลมพาร์ดทำประตูตีเสมอให้กับสโมสร แลมพาร์ดทำประตูตีเสมอให้กับทีม ช่วยให้ผลการแข่งขันกลับมาเสมอได้สำเร็จ หลังจากที่แลมพาร์ดได้เลิกเล่น เขาได้หันมาเอาดีทางด้านโค้ช ซึ่งในปี สองพันสิบแปด เขาก็ได้เข้าไปคุมดาร์บี้เคาน์ตี้ จนในปีถัดมาเชลซีก็ได้คว้าตัวเขามาคุมทีม ซึ่งก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก จนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เชลซีก็สั่งปลดแลมพาร์ด ซึ่งปัจจุบัน สองพันยี่สิบสอง เขาได้มาอยู่กับทีมเอเวอร์ตัน และก็มีผลงานที่ยังไม่ได้ดีนัก ซึ่งทีมอยู่อันดับโซนหนีตกชั้น แต่ก็สามารถพาทีมเอเวอร์ตันนั้นรอดการตกชั้นมาได้ ซึ่งในปีหน้านี้เขาจะพาเอเวอร์ตันไปในทิศทางไหน ก็ต้องมาตามเชียร์ตามลุ้นกันนะครับ
มั่นคงปลอดภัย แอทโพลิแปดแปด